Welcome to Sky Plants. Wow!
สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Sky Plant อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะจะพาเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ มาดูต้น syngonium นะคะ ที่เราจะสามารถพบเจอได้ตามตลาดต้นไม้นะคะ มาชมกันเลยค่ะ ตัวแรกนะคะก็คือนี่เลยค่ะ เจ้าตัวออมทองนะคะ ออมทองก็จะมีสีเหมือนเลมอนเลมอนนะคะ แล้วก็เส้นใบนะคะจะมีสีอมชมพูนะคะ แต่ว่าเวลาที่เขาโตแล้วนะคะ ฟอร์มโตของเขาคือลวดลายนี้ก็แทบไม่เห็นเลยนะคะ จะเหลือคงไว้แต่สีเลมอนที่เพื่อนๆจะเจอนะคะ ในความเป็นออมทองค่ะ ยิ่งโตยิ่งสวยเลยนะคะ สีแบบเขียวสะท้อนแสงเลยค่ะ มาดูตัวต่อไปเลยค่ะ ถัดมานะคะก็คือออมชมพูนะคะเพื่อนๆ ออมชมพูนะคะก็จะมีสีชมพูนะคะ ทั่วทั้งใบเลยนะคะ แล้วก็ ความเป็นออมอะค่ะ ส่วนมากเขาจะไม่สูงนะคะ ข้อเขาจะสั้นนะคะ แล้วก็แตกเป็นพุ่มๆน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ สังเกตง่ายๆนะคะ ระหว่างออมชมพูกับออมนาคหรือออมตัวอื่นๆที่มีสีค่อนข้างจะอมชมพูนะคะ ก็คือดูที่กาบใบด้วยค่ะ กาบใบนะคะ เพื่อนๆจะเห็นสีชมพูติดอยู่ด้วยค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะคือออมชมพูด่างค่ะ ก็จะคล้ายๆออมชมพูนะคะ แค่เขาจะมีจุดสีชมพู เข้มๆขึ้นมาอีกในสเต็ปหนึ่งนะคะ นี่เป็นจุดๆๆน่ารักน่ารักค่ะ บางทีลวดลายก็ออกมาเป็น สีครึ่งหนึ่งฮาฟครึ่งหนึ่งเลยนะคะ สีชมพูครึ่งหนึ่งจุดๆครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วก็ดูสังเกตที่กาบใบเห็นไหมคะ จะอมชมพูขาวไปด้วย ส่วนเจ้าตัวนี้นะคะก็คือพวกเงินไหลมาชมพูค่ะ เงินไหลมากับออมชมพูจะต่างกันเห็นไหมคะ เขาจะมีความเรียวยาวมากกว่านะคะ ที่เขาจะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือน คือออมจะมีความแบบใบ อ้วนกลมกว่า แต่เงินไหลนะคะ จะค่อนข้างเรียวกว่า ตัวต่อมานะคะเพื่อนๆ เงินไหลมาด่างชมพูค่ะ นี่เลย ก็จะเหมือนไหลมาชมพู แต่ว่าเขาจะมีสีเขียวแซมมาค่ะ สีเขียวก็จะมีกระจายอยู่ทั่วทั้งใบนะคะ แต่บางครั้งนะคะ เขาก็จะมีแต่สีชมพูล้วนออกมาค่ะ แล้วแต่เลย นี่ก็คือเสน่ห์ของไม้ด่างนะคะ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆไปเจอ ตัวเงินไหลมานะคะ ที่ใบล่างๆอะค่ะ ไม่ค่อยที่จะมีสีแล้วนะคะ ดูนะคะ จากด้านบนเนี่ยมันยังมีสีอยู่ใช่ไหมคะ สียังสดใสอยู่เลย แต่ช่วงล่างๆคือใบแก่แล้วค่ะ สีเขาก็จะเฟดไปเป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะหมั่นตัดขยายพันธุ์ทำจำนวนนะคะ เพื่อให้เขาสีสันสดใสอยู่เสมอค่ะ ตัวต่อไปที่จะพบเจอได้ตามตลาดต้นไม้นะคะ ก็คือนี่เลยค่ะ ออมเงินค่ะเพื่อนๆ สีเขาก็จะเป็นสีแบบขาวอมเขียวนะคะ สีน่ารักมากนะคะ เห็นขาวๆแบบนี้แต่เขาไม่ได้เป็นสีขาวทะลุหลังใบนะคะ นี่ก็คือเสน่ห์ของออมเงินค่ะ จะแบบขาวสะอาดนวลละมุนละไมมากๆเลยค่ะ นี่เลย สังเกตนะคะ ร้านต้นไม้ทุกร้านจะต้องมีออมเงินค่ะ จะเป็นฟอร์มเล็กฟอร์มใหญ่ก็จะต้องมีออมเงินค่ะ เป็นไม้สามัญประจำร้านต้นไม้เลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ ในนี้ก็จะมีกาบนะคะ ออกเป็นสีขาวด้วย ตัวต่อไปค่ะ คือออมนาคนะคะ เจ้าตัวออมนาคเนี่ย เพื่อนๆหลายคนนะคะ มักจะเลือกซื้อผิดนะคะ หรือบางที่ก็เอามาขายผิดนะคะ มาเป็นออมชมพูนะคะ เพราะหลายๆตัวของออมนาคนะคะ ใบแรกก็คือใบอ่อนนะคะ จะเปิดออกมาเป็นสีชมพู เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็จะรีบหยิบขึ้นมานะคะ เพราะว่าขายราคาถูกไง ออมนาคก็อยู่ประมาณ 50 บาท ทุกคนก็จะคิดว่าเป็นออมชมพู แต่เขาคือออมนาคนะคะ
ที่สำคัญเลยนะคะเพื่อนๆ อย่าลืมสังเกตที่กาบใบของเขานะคะ กาบใบของออมนาคนะคะ เพื่อนๆ จะไม่ติดสีชมพูเลยนะคะ ตามภาพที่เห็นเลย
สำหรับตัวนี้นะคะ ร้านต้นไม้ก็จะเรียกว่าพลูอินโดนะคะ หรือพลูอินโดหลังแดงนะคะ แต่จริงๆแล้วน้องเป็น syngonium นะคะ Syngonium Red Arrow นะคะ ข้างหน้านะคะก็ใบเป็นสีเขียวปกติเลย แต่น้องมีเสน่ห์ที่ด้านหลังใบค่ะ หลังใบของน้องนี่สีแดงมากๆเลยค่ะ สวยไปอีกแบบเลยนะคะเพื่อนๆ เชื่อแน่นอนเลยว่าเกือบทุกร้านนะคะ เมื่อก่อนน่ะจะมีเจ้าตัวนี้อยู่ ตัวนี้นะคะชื่อว่าออมทรัพย์ ออมทรัพย์แคระนะคะ ตามร้านต้นไม้จะมีเจ้าตัวนี้อยู่ค่ะ น้องคือ Christmas Holiday นะคะเพื่อนๆ โอเค เขาก็จะมีใบ 2-3 ใบนะคะ ออกชมพูแต่เป็นชมพูที่จะอมน้ำตาลน้ำตาลนะคะ ไม่เป็นชมพูเหมือนออมชมพูนะคะ
ลักษณะใบก็ไม่เหมือนออมชมพูนะคะ จะมีความแหลมกว่า และกาบใบก็จะอมม่วงค่ะ
ส่วนตัวนี้นะคะก็คือเจ้าออมมณีนะคะเพื่อนๆ ใบเขานะคะจะมีลักษณะเรียวยาวออกมาแบบนี้นะคะ ใบใหม่นะคะก็จะมีเส้นที่ใบนะคะเป็นสีชมพูชมพูแบบนี้ค่ะ แต่พอใบแก่ใบเฟดลงแล้วนะคะ ก็จะไม่เหลือสีชมพูไว้เลยนะคะ ก็จะอมเขียวๆแบบข้างล่างที่เห็นนะคะ ถัดมาค่ะก็คือออมเพชรนะคะ เป็นฟอร์มปกตินะคะ เจ้าออมเพชรฟอร์มปกติเนี่ยเขาก็จะมีเส้นกลางใบสีขาวนะคะ ค่อนข้างที่จะเล็กๆเรียวๆลงมานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ ใบของออมเพชรนะคะ ก็จะมีความเป็นกำมะหยี่ค่ะ สีเขียวกำมะหยี่ตัดกับสีขาวตรงกลางใบนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ก็เป็นออมเพชรเหมือนกันค่ะ ที่เพื่อนๆก็จะเจอตามร้านต้นไม้นะคะ เขาจะเรียกตัวนี้ว่าออมเพชรแบบใหม่นะคะ ออมเพชรลายใหม่นะคะ แต่เราก็สามารถเรียกว่าเป็นออมประกายเพชรนะคะ หรือว่าที่เราเรียกว่า Syngonium Green Velvet นะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เส้นกลางใบสีขาวค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นขาว ค่อนข้างที่จะเต็มใบเลยนะคะ ต่างจากออมเพชรแบบเก่านะคะ ตัวต่อมานะคะก็คือเงินไหลมาสามกษัตริย์ค่ะ หรือว่า Three King นะคะ แพทเทิร์นส่วนใหญ่ของเขานะคะจะมีสีเขียวนะคะ ลายสีเขียวอยู่กลางใบนะคะ ส่วนในความเป็นสีขาวของเขานั้นจะไม่ด่างทะลุหลังใบนะคะ จะไม่เหมือนเงินไหลมาด่างขาวนะคะ ที่เงินไหลมาด่างขาวจะทะลุหลังใบนะคะ แต่ของ Three King นั้นข้างหลังใบก็จะเป็นสีเขียวปกติแบบนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะพิเศษหน่อยนะคะ คือน้องเคนภูภูมินะคะ ชอบเป็นพิเศษเลยค่ะสำหรับเงินไหลมาสามกษัตริย์นะคะ ตัวถัดมาค่ะ เงินไหลมาด่างขาวนะคะ แน่นอนว่าตอนนี้ตลาดต้นไม้จะต้องมีเจ้าตัวนี้อยู่ที่ร้านแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะสามารถหาเงินไหลมาด่างขาวได้ตามร้านต้นไม้ที่ตลาดต้นไม้ได้แล้วนะคะ โอเค เงินไหลมาด่างขาวเห็นไหมคะ เขาจะต่างจาก Three King ก็คือ เขาจะมีความขาวด่างทะลุหลังใบค่ะ ใบอ่อนของเขานะคะจะมีความแบบอมสีเหลืองนวลๆอ่อนๆนะคะ แต่ถ้าทิ้งไปสักระยะแล้วเขาก็จะมาเป็นสีขาวค่ะ ตามฉบับของเงินไหลมาด่างขาวเลยค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะทำให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ สามารถเลือกซื้อต้นไม้ที่เพื่อนๆพี่ๆอยากได้นะคะ ได้ถูกต้องนะคะ ตามร้านต้นไม้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ